บอนไซจิ๋วหรือบอนไซทั่วไปนะครับ สิ่งสำคัญก็คือรากฝอยครับ รากที่เขาจะใช้เลี้ยงหาอาหารครับ ถ้ารากเขาเยอะแบบนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสรอดสูงครับ แต่ถ้ารากของเพื่อนๆเนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับ ก็ให้ทำการชำก่อนก็ได้ครับเพื่อนๆ ก็คือเอาไปชำกับพวกตัวขุยมะพร้าวหรือว่าตัว พวกทรายพวกอะไรเงี้ยที่มันไม่เค็มเท่าดินนะฮะ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มหรือจะคลุมถุงพลาสติกช่วยด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีรากเยอะแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ให้เราสามารถที่จะทำการล้างรากแล้วก็ตัดรากได้เลยนะครับ สามารถที่จะจุ่มน้ำแบบนี้นะครับ ล้างรากเพื่อไม่ให้รากเกิดการกระทบกระเทือนครับ เพราะว่ารากฝอยเราเนี่ยสำคัญมากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องตัดเพื่อให้เข้ากับกระถางนะครับ ขนาดเล็กของเราที่จะย่อเข้าไปนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าปริมาณเขาเยอะๆแบบนี้เราตัดได้เลยนะครับ เราจะไม่มีปัญหาเลยนะครับเนี่ยนะสามารถที่จะตัดให้เขาเหลือได้ แล้วก็การริดใบเนี่ยก็สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ารากเราน้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องริดไว้ด้านบนหรือว่าริดออกหมดเลยก็ได้ครับเพื่อนๆไม่ให้เหลือเลยก็ได้ ก็จะสามารถช่วยให้ความสมดุลของเขาเกิดขึ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ รากกับด้านบนนะครับเนี่ยครับจะมีทั้งส่วนที่ริดด้านบนหมดแล้วก็ไม่หมดนะครับ แต่ก็ให้บางที่สุดนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือออกหมดนะครับ ออกหมดดีกว่า ทีนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้กับพวกดินอาคาดามะอะไรพวกนี้ได้ ถ้ามีรากเยอะๆแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นดินทั่วไปก็ได้นะครับ ผสมพวกตัวปุ๋ยละลายช้าไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อให้ตัวดินเขามี ปุ๋ยที่จะพอที่จะให้ตัวบอนไซจิ๋วเนี่ยเขาอยู่รอดได้นะครับนี่ครับก็จะเป็นทรงแบบนี้เล็กๆแบบนี้นะครับ ขอให้มีรากฝอยเยอะๆครับ ก็จะสามารถ ทำให้เขารอดชีวิตได้ดีขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเอามาแช่ด้วยน้ำยาบำรุงรากเร่งรากนะครับ เพื่อให้เขาฟื้นตัวเร็วนะครับ แล้วก็แตกรากฝอยได้ดีนะครับ แช่ลงไปเลยครับ แช่ให้น้ำยาเนี่ยเขาซึมเข้าไปในรากนะครับ ก็มีหลายชนิดนะครับ น้ำยาบำรุงรากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนผสมของพวกวิตามิน บี รวม บี อะไรพวกนี้นะครับ ที่จะช่วยในการเร่งรากกระตุ้นรากให้เขาขึ้นมาได้ไวนะครับ และก็อย่างที่บอกครับตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ การตัดออกนะครับ ปริมาณเยอะแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ตายนะครับ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะตายหรือเปล่านะครับ ก็บอกตรงนี้เลยนะว่าไม่ตายนะครับผม ถ้ารากเยอะขนาดนี้นะครับ อ่านะนี่ก็เป็นดินนะครับ บวกกับตัวปุ๋ยละลายช้าอย่างที่บอกนะครับอ่า ดินอาคาดามะนี่ก็ช่วยได้นะครับ ดินอาคาดามะนี่จะเป็นดินที่ทำให้ร่วนซุยนะครับ ระบายอากาศได้ดี แต่ก็จะมีราคานิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆอ่าเล่นหาเนี่ยสามารถที่จะใช้พวกดินใบก้ามปู แล้วก็ผสมกับพวกกรวด พวกหินภูเขาไฟอย่างที่ผมใช้ก็สามารถที่จะช่วยได้ทำได้เลี้ยงได้เหมือนกันครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับ ดินพวกนี้ใส่ปุ๋ยละลายช้าไปแล้วก็ใส่ไว้ในกระถางจิ๋วๆแบบนี้ครับนะครับ แล้วก็ไปจุ่มกับน้ำแบบนี้ครับ ให้น้ำเขาค่อยๆซึมขึ้นด้านบน เพราะว่าการเลี้ยงครั้งแรกเนี่ยถ้าเราลดน้ำเลยดินอาจจะกระเฉาะออกนะครับ จุ่มแบบนี้เดี๋ยวน้ำเขาจะค่อยๆซึมซับเข้าไปด้านบนนะครับ แล้วก็กระถางก็ลองเลือกให้เข้ากับ บอนไซของเราดูนะครับ ว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ กระถางก็ในท้องตลาดก็มีหลายรูปแบบครับเนี่ยฮะก็จะได้บอนไซจิ๋วๆน่ารักแบบนี้นะครับ หลังจากที่จุ่มเสร็จนะครับ เราก็เอาพักไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ เพื่อให้ยอดเขาแทงครับ